สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาฮอดบ้านสามมื้อเนี่ยอากาศหนาวหนาวกำลังสิป้อนข้าวลูกพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวอะไร เย็นสบาย หนาวก็หนาวโพดหนาวเหลือเนาะ มาฮอดบ้านแล้ว สิป้อนข้าวลูกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
มาผุนมาหน่อย เออ
สบายดีอย่างเนาะสบายดีอย่างเนาะ
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีลุงอย่างเนาะ
โอ้ เออมันเบิ่งหยังอันน่ะเบิ่งเพ่เบิ่งลุงเพ่
ลุงเพิ่นโทรมา
เป็นพ่อใหญ่บ่
เห็นนั่นแล้ว
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน
พ่อใหญ่
เอ้ยหัวเจ้าหัวล่ะหัวน่ะหัวจะได้
นี่ก็เฮือนเอื้อย เพื่อนเอื้อย
หัว
อ้าว
เออ บ่ขี้ไล่ที่ได้เลยกันน่ะ เออเอาเอาบ่เว้านะแม่
ไปเบิ่งร้านร้านมาหาร้านสาวมาหานอน
ใหญ่บ่
ไป เฮ้ย
เอ้ยยังไงเราขี้ไล่ได้หนาเหี่ยวดานะที่แท้
สบายดี โอ้ยมึงอะไรขี่ไล่บักจอย หลานสาวมาหานอนละติ
หลับ
เอ๊ะกินนม โอ
มันนอนแต่กระปากแห้งไร
้ย มันหนาวเฮ้ยขี่โหลดมาเนาะ
มันเคยนอนแต่เช้า
หลานสาว อืม กินนม จักว่าคออันลูกตกแห้งบ่จ้ะนะ
ก็หัก จักยาว
ไผไปหาหน่อไม้แต่เช้าแท้แม่ อันนี้แม่ใหญ่ทวดเนาะพี่น้องเอ้ย สบายดีเนี่ยแม่ใหญ่ทวด แม่ใหญ่ทวดก็หนาวอากาศหนาวเด้อพี่น้องอยู่บ้าน อันนั้นก็น้องชายเนาะ น้องไผ่อันนี้เพิ่นมาหาเนาะ มาลัดท้าวไดมอนด์ <laughs> มาหาอ้ายไผ่แม่หาน่ะ
ไม่เขามี
มีทำแม่น้าสาวหามาโอ้ยหามาแต่เช้าแท้
เอามา
มีอยู่หน่อไม้เลี้ยงน้องนะให้เราสาวแกงแกงหน่อไม้ซุ่มก่อนมื้อนี้ น้องเอ้ยหน่อไม้สดๆหน่อไม้ไผ่บ้าน หน่อแดง
ให้นอนอันนี้นะเพิ่นบ่นอน
กำลังงาม
ฮะ
บ่เคย
มาแล้วพ่อใหญ่เพิ่นน่ะอยากชื่อ
กินข้าวแล้วลูกนะ บ่
อันบ่ทันยามมื้อเช้ามันบ่ได้กินจักเทื่อนะ
บ่ เอออันนี้นะกินทั้งเช้าทั้งเย็น
ไอเลมอนนะอ้วน
อืม
กินยาม
ไง
เออ
เพล
เพิ่นหิวเด้เดี๋ยวนี้นะเออไปป้อนข้าวลูกแล้วก็เว้าก็ได้มาเว้าอยู่
อุ้มจะไหลแค่นี้ จะไหนมันลุกมาเดี๋ยวโอ้ยมันแหลงนี่ครับ
ป้อนข้าวลูกก่อนป้อนข้าวลูกก่อน
เฮ้ย
ลูกเพิ่นก็บ่ยิ้มบ่หัว
โอ้ยเพิ่นหิวได้นี่นะ
บ่เอามันหิว บ่ได้แนมเบิ่งผู้ใด
เพิ่นหิวได้นี่นะ
แก้มโยดแท้
เออแก้มโยด ช่องโทรเสือซื้อช่องยังเฮา
บ่าวกัปตัน
เออนี่บ่าวคำตันเนาะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กัปตัน
<laughs> บ่าวกัปตันบ่าวกัปตัน
บ่าวกัปตัน กัปตันนะโม
กับอันอันกับอันเมียจอยเพิ่นน่ะลงตลอดได้ลงเบิ่งตลอดเด้ <laughs> ไปบ่ครับไปกินข้าวลูกไป หิวข้าวน่ะบูดมูโยดอยู่ลูกชายก็ได้เพิ่นหิวข้าวเนาะพี่น้อง ไปกินข้าวลูกกินข้าวป้อนข้าวเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง กินข้าวแบบบ้านนอกเฮาเลยเนาะเอาใส่ขาโลด <laughs> แบบแบบแต่เก่าแบบพ่อแม่เฮาให้กินน่ะนะ
หัว หิวบ่ อยากกินข้าวเลย
เฮ้ยไปเอาอันผ้า
ยังเจอปากแตบๆ
ผ้ากระเปื้อนให้ลูกแน่ ผ้ากระเปื้อนให้ลูกแน่เห็นเห็นอยู่พ่อ
เห็นนั่นแหละ
เห็นเฮาอยู่
เออ
ป้อนข้าว มาลูกมา
คือบ่เห็นหน้าเห็นหัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ซิดอันนะ
เอ้า
มันต่ำโพดบ่
อ่ะดึงดึง
ง่ายกันฝั่งนี้
เห็นยังเฮ้ย
อืมเห็นแล้วบาด
ป้า
ลมพัดไปตกซะ
ถู พุ่ม ป้า พุ่ม ลูกให้คืออ้วนแท้นี่ฮะ
มันบ่เก่ง
หน้าใหญ่คือแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่เก่ง
หน้าใหญ่คือแม่
ครบไหมครบให้มันเกิ่ง
หน้าใหญ่คือแม่
โอ้ยเฮ็ดก็บ่แน่
มันมันถือนะเฮ้ย ผักก่อนอ้วน สบายดีพ่อแม่พี่น้องไดมอนด์กำลังสิกินข้าวเด้อไดมอนด์หนาวแท้
มาบ่เห็นขา
เห็นอยู่บ่
เห็นนั่นแหละเห็นแต่หาบ่เห็นขา
บ่เห็นขากระสางเลย
บ่ เบย
ไดมอนด์สิกินข้าวเลยเด้อ
โอ้ยข้าวบ่
มัมข้าวเร็ว
กิ๊ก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 เอ้ย
มัมข้าวเร็วหนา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 วกอดกันไว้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 กอด
จะ จะหัวดูฮะ จะ หัวใส่กล้องดูหัว
กันไว้กอดกันไว้กอดกันไว้ อันลูกคนแรกเนาะพี่น้องเอ้ย ลูกคนแรกก็อ้วนจ้ำม่ำอยู่ อันตอนนี้นั่น มาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดบ้านฮอดช่องแล้วมาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่น่ะอยู่
โอ้ยเพิ่นเบิ่ง
มาฮอดบ้านแล้วตะกี้ก็อยู่แต่กรุงเทพเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่แต่ในห้องแคบๆนะเพิ่นบ่ได้เห็นแบบโลก กว้างแบบนี้เพิ่นบ่ได้เห็นแบบนี้อยู่ห้องแคบๆอยู่หรือสองแม่ลูกเนาะพี่น้องเอ้ย มาบ้านแล้วเพิ่นก็เห็นหลายคนเพิ่นก็ผื่นแหละ เพิ่นกำลังสิกินข้าวพี่น้อง ป้อนข้าวซิริแลกเนาะ เอ้า แป๊กนะแม่แป๊กนะแม่น้องบังหาม อ่ะกินข้าวแล้วบังหามสิ
บ่คือมึมจะเป็นหยังคือคือมึมอยู่
กินข้าวมัมมัม
หมอยังบ่อิ่ม
กินเก่งพี่น้องเอ้ยกินนมก็เก่งกินข้าวก็เก่ง กินข้าวก็เก่งกินนมก็เก่ง บ่ขี้ไห้พี่น้องเอ้ยบัดหิวเพิ่นอยาก บัดหิวเพิ่นก็งอแง อ้วนเกินแล้วลูกข้อยเนี่ย เมื่อวานนี้ไปพาเพิ่นไปฉีดวัคซีนเนาะหมอเพิ่นนัดหมออยู่พู้นแหละอยู่ฝั่งไทยเพิ่นนัดวันที่สิบสี่เนาะ มื้อมื้อซืนน่ะเนาะวันที่สิบสี่แล้วพาเพิ่นไปฉีดยา ฉีดตั้งสองเข็มสองด้านเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไห้เก่ง คนอิหยังเก่งแท้ กลางคืนมาก็บ่ไห้บ่ปวดบ่อิหยังเพราะว่าอั่นกินยาลัดไว้เนาะกินยาแก้ปวดลัดไว้กับยาแก้ไข้ เพิ่นก็บ่ไห้เพราะว่าหมออั่นนัดเนาะก็เลยพาเพิ่นไปฉีด เข็มแรกน่ะเพิ่นก็บ่ไห้เข็มที่สองเพิ่นก็ไห้เนาะมันเจ็บ แล้วก็ไห้น้อยเดียวก็เซาเนาะพี่น้อง ว่ามันสิกินข้าวแล้วเนาะลูกเนาะม่ำๆเนาะลูกเนาะอะม่ำๆเนาะลูกเนาะม่ำๆเนาะอะ นอนกินแบบคือเฮาแต่ยังน้อยแหละพี่น้องเอ้ย แต่เฮายังน้อยเฮากินข้าวหมกเนาะ ข้าวหมกแม่ แม่อั่นยำข้าวหมกแล้วก็หมกใส่ใบตองเนาะใบใบตอง ใบตองใบเป้าอิหยังนี่นะ อะตุ้ยนุ้ยบ่เฮาสิม่ำๆเลยเว้ย อะแซ่บๆๆๆๆบ่ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ทั้งชวน บ่ เพิ่นมักให้ร้องเพลงเด้พี่น้องเอ้ยตำไทยตำลาวให้ห่วงบ่ตำไทยตำลาวให้ห่วงเจ้าของอย่าเด้อมันแซ่บอีหลีเด้อ ขึ้นอีหยัง มักให้ร้องมักร้องเพลง ม่ำข้าวลูกมา อันนี้น้ำเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ข้าว
ลืม
คอยเว้าคอยว่าเอามันแล้ว คอยเว้าคอยว่ามันแหละสิว่าได้ใดซั่นน่ะเนาะ
คันเป็นหนี้หมู่แล้วหมอ
ตัวกันเนาะ
เป็นหนี้หมอระยะได้
ม่ำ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 
บ่บ่มีเงินน่ะหมอไปหาแล้วได้
อ้าว อิหยังน้ออันนี้ ป๊า
คันหมอหมดเงินน่ะหมอลงไปหาเฮาดอก
ดโธ่ แม่ มีขี้กระลุยบ่วะ
ทิศชาวพัน
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลูก
โอ้ย
ป๊าด
ฮู้จักแล้วนะคันเพิ่นบ่มีเงินน่ะ
น้ำอิหยังอันนี้คือมาเป็นแนวนี้อะนะอ้วน
หายโลด
อ้วน
เฮ้ยบ่ต้องไปถามนะขันอยากกูไปหาละแม่โลดเนาะ
อ้วน มานี่ก่อนเฮ้ย
คันเวลาเพิ่นได้เงิน
มีแต่ขี้ผุ่นนะมาให้ลูกกินได้จังไดนี่
บ่ต้องเว้าบ่ได้ เพิ่นได้เงินมาแล้วจักว่าไสนะ
มันเป็น
เอาน้ำมาในขวดมาให้แนนมีแต่ขี้ผุ่นน้ำนะ
เพิ่นเงินเบิดเงินแล้ว
ขวดขวดนมนั่นขวดนมลูกนั่น แป๊บหนึ่งนะลูกเด้อเพิ่นสิได้กินข้าวแล้วเงียบอ่ะแป๊บหนึ่งเด้ออ่ะก่อนค่ะแม่เด้อ
เอาไม่ใส่สอนนี่
จากมาแต่ไส บ่บ่บ่
อุ่นอยู่เลย
ฮะ
ตัวนี้อุ่น
มีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่เป็นมิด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 จักมาแต่ไส บุญบ่เป็นหยังดอกอ่ะเอาไปเก็บ เอาไปเก็บเอาเก็บเอาเอาเอาก้นน้ำใส่อีกเด้อ มันฮ้อนเด้ลูก กินมาได้เด้อลวกปากเด้อเฮ้ย
มันมีแววมันมีแววตั้งแต่
แม่เป่าให้เด้อ
เขาจะชอบมาป้านได้
แม่เป่าให้เด้อ
ป้านตัวงาม
เพิ่นสิได้ม่ำได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ว้าย
โอ้ยฮ้อนบ่จักลูก
น้อย
อื้อ
น้อยสำคัญแล้วจะชอบมันหักมา
อัน ลูกคนแรกเนาะบ่เคยเลี้ยง <laughs> บ่เคยเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยใจแต่
หากเคยเลี้ยงน้องอยู่เคยเลี้ยงลูกกับเจ้าน่ะ อยู่กรุงเทพแหละไปเลี้ยงไปเฮ็ดงานเนาะเด็กน้อยสามเดือนน่ะ
เราเรื่องแบบนี้มาเพียง
ข้อยรับผิดชอบเบิดข้อยเลี้ยงป้อนข้าวป้อนน้ำตุนข้าวตุนหยังให้เพิ่นกินเด็กน้อยผู้หญิงเป็นตาแพงข้อยเลี้ยงแต่กี้นะพี่น้องบัดนี้มาเลี้ยงลูกตัวเองบัดนี้ก็เลยแบบ เก๊ะๆกะๆยังบ่บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ อ่ำม่ำๆลูก อ่ำอร่อยเนาะลูกเนาะ แซ่บเนาะลูกเนาะ แมงหมี่ก็มาตอมหน้าเด้นี่คนบ่อาบน้ำนี่เด้นี่
เด็กที่เกิดอยู่ในพรวะ
คนบ่อาบน้ำเด้นี่อ้ามกินข้าวเก่งพี่น้องเอ้ยมุมวับมุมวับ กินข้าวเก่งมุมวับมุมวับ อ่ะม่ำลูกม่ำอร่อยเนาะลูกเนาะย่อยเนาะ อืม อ้ามเอากินลูกกิน ม่ำม่ำลูกม่ำกินเด้อก่อนคำเด้อบ่ห้ามหิวก็กินข้าวอืม มาผัดมาถือช่วงหนาวพี่น้องเอ้ยหน้าหนาวเพิ่นสิหน้าแตกอยู่ดอก หน้าแตกซุบแตกอยู่ดอกดูเฮ้ยเอ้ยยิ้มอีกพี่น้องเอ้ย หน้าแตกซุบแตกอยู่ดอกนี่ เหนื่อยเนาะ อ่า ก็ฝากพี่น้องกด กดติดตามให้นี่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กดติดตามมันอันนางน้อยเนาะน้อย น้อยบ่ลืมถิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอ้ย สาวน้อยบ่ลืมถิ่นบ่วะก็จำช่องตัวเองบ่ได้สาวน้อยบ่ลืมถิ่นเนาะ เอ้อ อามัมลูกหมา อะน้อย อะตึงตึง มึงแหน่ช่องตัวเองกันบ่ค่อยลงคลิปหลายก็ลืมพี่น้องเอ้ยชื่อช่องตัวเองก็ลืมมึงแหน่ข้าวโพดก็เหลือข้อยนะ
มีเงินเลย
มันแบบสมองมัน
บ่
คิดได้ลูกดิสมองก็บ่ค่อยดีเนาะแบบ
เขาหลิน
อืม <laughs>
ช่วงที่เขามีเงินเขา
มันแบบจะเป็นแนวใดเบอร์เบอร์บีบีไปซะแล้ว
ที่อยู่ท้ายเนาะพี่น้องเขาจะมา
กลิ่นที่เก่าแล้ว
บอกบักหามให้บักหามเบิดเลยบอก กินข้าวลูกมามามาอร่อยกินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำลองลงเนาะ
ว้าว
อะลองลงลองลงเดี๋ยวติดคอเด้ นี่ติดคอไดมอนด์เด้ เดี๋ยวติดคอไดมอนด์เด้ อ้ามลูกอ่ะ นี่ติดคอไดมอนด์เด้เนาะลูกเนาะ
กูได้เนาะเนี่ย
ไปทุกมื้อ
ดินดินกูซื้อแล้วเนาะ
ติดคอไดมอนด์เด้ อ่ะมาลูกอ่ะ อืมอร่อยลูกอร่อย อร่อยลูกอร่อย อืม
เขาร้ายเลย
ไปจะคนหลายคน
อ่า อร่อยลูกอร่อย อ่ะมาลูกมา
เออ
แซ่บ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 ทั้งพีชทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงชู แซ่บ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 ทั้งพีชทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงสวง ตำไทยตำลาวให้ห่วงเงินน่ะยิ้วเว้ยมักเรื่องเพลงว่ะลูกว่ะมักให้แม่เรื่องเพลงว่ะอ่ะมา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 ลูกอ่ะอืม อ่ะมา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 เลี้ยงง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยจะมาสิมาปล่อยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลี้ยง <laughs> พ่อใหญ่กาคาเคเนาะ <laughs> มีแต่ใส่รถแล้วอุ้มบ่ได้ พ่อใหญ่ก็ปวดแข้งปวดขาเนาะขาเคย่างติ๊กชิกติ๊กชิกอยู่ บักหำกะ
หาอยู่หากินเด้บ่เรียน
บักหำก็นอนเชลาะเนาะเชลาะให้พ่อใหญ่สุก <laughs> อ่ะมาเนาะอ่ะอืม อืม อ้ำ อ่า อ่า อ่ะมามามาอ่ะมาเออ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  อืมอืม อ่ะมามามา อ้ามอร่อยนะลูกเนาะ เบิร์ดพี่น้องเอ้ยเห็ดบวงหนึ่งช้อนโต๊ะนะถ้าผสมกับน้ำน้ำอุ่น อุ่นจักหน่อยเนาะ ก็บ่อุ่นหลายเนาะก็ร้อนๆจักหน่อย ตีข้าว ประมาณถ้วยก็ประมาณบวงหนึ่งก็ประมาณพอดีถ้วยหนึ่งเนาะถ้วยน้อยๆนี่ กินเบิร์ดพี่น้องเอ้ยกินเก่ง อ่ะมามาลูกอ่ะอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย อ้าว ไอ้มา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 อร่อย อ่ะค่อยกินลูกเดี๋ยวติดคอเด้ อะติดคอเดมซี่หน่อยเด้ อันเพิ่นเพิ่นชื่อสองชื่อเนาะพี่น้องโอ้ยหลายชื่อสี่ชื่อผู้เดียวนี่นะผู้ใหญ่เพิ่นอยู่อันกรุงเทพเนาะเอิ้นเพิ่นน่ะ
ไม่ใหญ่ฮะ
จักชื่อตุ้ยนุ้ยจักชื่อตุตะเออ แต่ลุงเพิ่นซื้อให้นั่นเท่าเจมซี่น้อย
ไม่ใหญ่ไม่ได้บ้าน
อัน
มึงไก่เขาไปไปนั่นเลย
น้าบ่าวเพิ่น น้าบ่าวน้องชายข้อยบ่าวโอเพิ่นก็ซื้อให้ไดมอนด์น้อยว่า อะท้าวไดมอนด์น้อย อะหม่ำๆอยู่ไหม อะท้าวไดมอนด์น้อย บ่ ท้าวไดมอนด์น้อยลูกนางลำมอนบ่ บ่ ชื่อเล่นก็ท้าวเจมซี่ลูกนางน้อยบ่เว้ยเออดึงอะดึงอะดึงอะดึง
ตลาดดงนี่ก็มีอยู่ดอกตลาดดงนี่ก็ใช้
อะหม่ำ อะหม่ำอะหม่ำอ้าม กินลูกกินอร่อยอยู่อร่อย อ้าม
แสนหา แสนก็เอาหลายอยู่
อร่อยลูกอร่อยอะหม่ำหม่ำหม่ำ อร่อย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 อะดึงดึง อะดึงดึง อะดึงดึง อย่ากินหลายเลยเดี๋ยวอ้วนบ่หล่อเด้นี่หุ่นเพิ่นเด้ น้ำหนักสิบโลแล้ว คนนี่น่ะ
ที่เจ้าหามานี่เรื่องมานี่
เมื่อย คนนี่นางคืออ้วนแท้ บ่
ที่เจ้าหา
คนนี่ยังคืออ้วนแท้ ฮะ ตะกี้ท้องบ่ได้ให้พี่น้องเห็นก็เห็นก็ผ่านๆเนาะพี่น้องเนาะแบบอยากอายพี่น้องเอ้ยแบบ จักเป็นหยังไปหาหมอไปหาหยังก็ไปผู้เดียว ตอนท้องอะเนาะเพราะว่า เฮ็ดงานจน จนคลอดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานน่ะเฮ็ดงานจนคลอดเพราะว่าเจ้านายเพิ่นก็ดีเพิ่นให้อยู่จนแบบอยู่จนคลอดเลยเนาะ อยู่จนแบบ คลอดลูกเลย แล้วก็ไปหาหมอก็ไปหาผู้เดียวเนาะเพราะว่าแฟนก็เฮ็ดงานอยู่หม้องหนึ่งเนาะเฮ็ดงานไกลเนาะ เราผัดอยู่อีกหม้องหนึ่ง บ่ได้อยู่นำกันพี่น้อง หำอิ่มยังลูกยังบ่อิ่มแหล้วเบิ่งนี่คันบ่เบิดนี่บ่อิ่มแล้วนี่ คันบ่เบิดนี่บ่อิ่มแล้วนี่ เนาะ คันบ่เบิดนี่บ่อิ่มแล้วนี่เนาะพี่น้อง ก็ สิขอลาไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อัน อันสาวน้อยบ่ลืมถิ่นเด้อพี่น้องหรือนางน้อยน้อยก็ได้กดเข้าไปก็สิเห็นเนาะ
ทำไปกิน ที่ตายแล้วมันกินเขาแหมป้อน
ก็ฝากกดติดตามได้แม่ไดมอนน้อยแหน่เด้อเนาะ แต่เฮ็ดแต่เฮิงแล้วยังบ่ผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย
ที่ให้ยัง มันจะให้ได้
เนาะเพิ่นน่ะหัวยามๆพี่น้องเอ้ย
หัวยำๆนี่นะ
หัวยามๆอยู่ กับ
โอ้ยขนาดมันนอนนอนอยู่นะแม่มันนะใช่ป่ะนั่นนะมันกินเขานะพวกเห็นป่ะ
ลุงเพิ่นโทรมาทางเวียงเนาะ มาเบิ่งนี่
อืม
อืมหัวอยู่ยามยามอยู่
ก็นอน เออ
ก็ไปแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ฝากติดตามอันซาน้อยบ่ลืมถิ่นให้เด้อเนาะไปแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะสบายดีเนาะพี่น้อง
โอ้ย ดีใจแหละ
ว่า กดออกให้หน่อย กดปุ่มสีแดงเด้อ
ใช่
อืม ปุ่ม